อ่าหลังจากที่คุณจิ๊บได้ทำวีเนียร์กับทาง PMDC รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ รู้สึกว่ายิ้มนะคะแบบมั่นใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็แบบเหมือนยิ้มเราอะกลับมาสวยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนหน้านี้จิ๊บเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องฟันเกที่แบบฟันข้างซี่ข้างหน้าค่ะ เกค่อนข้างเยอะ เราก็เลยเลือกมาทำวีเนียร์กับที่นี่ หลังจากทำเสร็จอะค่ะ คือเพื่อนทักกันเยอะมากว่าไปทำอะไรมา เพราะว่าแค่ห้าวันฟันเราก็กลับมาสวยเลย แล้วคือแบบเพื่อนก็ตกใจกันมาก ก็เลยแนะนำว่าเอออยากให้เพื่อนมามาทำที่นี่นะคะ PMDC คือจิ๊บอะมั่นใจมาก เพราะว่ารู้สึกว่าคุณหมอใจดีค่ะ แล้วก็ให้คำปรึกษาดีมาก บวกกับเทคโนโลยีของ PMDC อะค่ะ คือเทคโนโลยีคือดีมากทำให้แบบเราเห็นฟันก่อนที่จะทำจริง เป็นเป็นการสแกนด้วยคอมพิวเตอร์อะค่ะ แล้วแบบเป็นการสแกนแบบดิจิตอลก็เลยรู้สึกว่าชอบแล้วก็มั่นใจที่นี่มากๆค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วฟันก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติคือสวยเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ